สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มบ้านเหนือครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันที่ร้านยำป้ากบสามแซ่บสาขาการเคหะเซฟวันโคราชครับ ตอนนี้เขามีเมนูมานำเสนอครับ เป็นเมนูใหม่ของทางร้าน เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ
เขาส่งเสียงออกมา
ใส่ขนมจีนลงไป
มีบางครั้งต้องสะดุดตะโกน
ใส่อุปกรณ์ที่เราอยากจะกิน แล้วก็ใส่ ใส่ผัก
เขาอ้างว่านี่คือครึ่งทางและแอบจะพักให้หายร้อนและหายเหนื่อยอย่างเงียบๆโอ้ ได้ เหนื่อยมากเลยครับ นะ น้ำเชี่ยวมาก
เมนูนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อ ถ้าใส่เยอะขนาดนี้ก็ประมาณร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งนะคะ
แล้วแต่
ลูกค้าออเดอร์ใช่ไหมคะ
ของ ใช่ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรบ้างในเครื่องเดี๋ยวชิมก่อนนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ นี่นะคะ
โอเคค่ะ
จะตักใส่จานนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟครับ น่าทานมาก นี่ก็คือยำขนมจีนแบบบ้านๆผสมความเป็นอีสานอีสานเข้ากันแบบลงตัวครับ ร้านยำป้ากบสามแซ่บสาขาการเคหะเซฟวันโคราชครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และถ้ายังไม่ติดตามปุ่ม Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆครั้งต่อไปครับ หนุ่มบ้านเหนือ สวัสดีครับ